กว่า หกสิบ ปีที่ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมยานยนต์ จนวันนี้เทรนด์อุตสาหกรรมยานยนต์เปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปมาสู่โลก EV มหาอำนาจจากจีนพร้อมลุกคืบเข้ามาในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเพิ่มมากขึ้น นอกจากจะกวาดยอดขายในไทยแล้ว ยังตั้งเป้าใช้ไทยเป็นฐานผลิตขยายตลาด EV ทั่วทั้งภูมิภาคนี้ แต่ความยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเรา ใครก็รู้ว่าญี่ปุ่นเสียงดังแค่ไหน ทำให้ผู้ประกอบการค่ายจีนเตรียมจัดตั้งสมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีน แลกเปลี่ยน แบ่งปัน พัฒนาเทคโนโลยี และสร้างโอกาสขยายตลาด สร้าง Unity อำนาจต่อรองกับรัฐบาลไทย ให้มีความแข็งแรง เช่นที่ค่ายญี่ปุ่นทำ ว่ากันว่าภายในระยะเวลา เก้าถึงสิบ ปี มีค่ายรถจีนใช้เม็ดเงินลงทุนในบ้านเราไปแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านบาท วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการเปิดตัวสมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีน โดยมี ซี พี ผู้นำรถ เอ็ม จี จากจีนเข้ามาทำตลาดอย่างจริงจังเมื่อ เก้า ปีก่อน เป็นโต้โผใหญ่ ตอนนี้ทั้งหลายๆแบรนด์ Maxus Foton Great Wall บี วาย ดี Neta ดี เอฟ เอส เค Seres Volt ตอบรับเข้าร่วมกันเรียบร้อย รวมทั้งค่ายรถจีนที่ยังไม่เปิดตัวในไทย ทั้งฉางอัน เชอรี่ จิลลี่ ก็มีรายงานว่าพร้อมร่วมเป็นสมาชิก เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของไทย ไทยซัมมิต ของกลุ่มจึงรุ่งเรืองกิจ ซัมมิตออโต้บอดี้ ของกลุ่มจุลางกูล และอาปิโก้ไฮเทค ของกลุ่มนายเย็บสู่ชวน ที่ได้รับการทาบทามให้เข้าร่วม และจากนี้จะยังมีกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนจากจีน ที่ไหลบ่าเข้ามาในอนาคตไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ราย ต้องรอดูว่าหลังจากนี้สมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีน จะขับเคลื่อนแรงสั่นสะเทือนให้กับค่ายรถฝั่งยานยนต์ญี่ปุ่นได้มากน้อยแค่ไหน